แฟนๆ ร่วมยินดีดาราหนุ่มคลั่งรักคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานแล้ว เซอร์ไพรส์แรงมากสำหรับคู่ของแม็ควีรคณิศร์กับวิววรรณรท ล่าสุดฝ่ายชายคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานแล้วที่ต่างประเทศ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งสองคนมากมาย อาทิเช่น อึ้งกันทั่วหน้าเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่วิว พี่แม็ค ที่ผ่านมายังไม่ใช่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสม ยินดีด้วยค่ะ ถ้าใช่ไม่ต้องใช้เวลานาน แต่งได้ก็แต่งเลย ยินดีด้วยนะคะ คนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลาเลย โรแมนติกมาก สวยมากค่ะคุณวิว ดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสม คลั่งรักกันมากคบยังไม่ถึงปีเลย คนที่ใช่มันใช่จริงๆ รูปคือสวยมาก ยินดีด้วยนะคะ เหมาะสมกันมากแม็คตัวจริงหล่อมากๆ หล่อกว่าที่คิดอีก คนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลา นึกว่าดูละครพระนางตอนจบแฮปปี้สุดๆ ดีใจกับทั้งคู่มากๆ รีบแต่งมีเบบี๋เลยนะคะ วิวควรได้เจอรักดีๆ อยากให้สมหวังดีใจด้วยนะคะ แต่งกันตอนใหม่ๆ เนี่ยแหละ ยาวเกินจะเฉยไม่แต่งสักทีเหมือนหลายคู่ เรียบง่ายไม่อลังการ มีคุณพ่อคุณแม่เป็นพยานน่ารักมากเลยค่ะ วิวหน้าตาคล้ายดาราจีนคนนึงเลย สวยมาก เวลาไม่สำคัญจริงๆ ถ้าใช่คือใช่ เพราะถ้าใช่ไม่ต้องใช้เวลาเลย